ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมาชิกอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศประกอบด้วย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย บรูไนดารุสลาม เวียดนาม กัมพูชา ลาว และพม่า จะรวมตัวกันเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างสมบูรณ์ ซึ่งจะนำไปสู่ หนึ่ง การเป็นตลาดและเป็นฐานการผลิตร่วมกัน ที่มีการเคลื่อนย้ายอย่างเสรีใน ห้า สาขาได้แก่ สินค้า บริการ การลงทุน แรงงานฝีมือ และเงินลงทุน สอง การสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของอาเซียน โดยส่งเสริมการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในด้านต่างๆ สาม การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเสมอภาค โดยการพัฒนา เอส เอ็ม อี และการเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันผ่านโครงการต่างๆ สี่ การบูรณาการเข้ากับเศรษฐกิจโลก ดังนั้นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยจึงควรมองหาลู่ทางการค้าการลงทุน โดยใช้ประโยชน์จากการรวมตัวเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เพื่อสร้างและขยายโอกาสทางธุรกิจให้เติบโตและแข็งแรง ส่งเสริม เอส เอ็ม อี ไทยสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนโดย สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี นับเป็นโอกาสและความท้าทายของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทย ในการขยายการค้าการลงทุน โดยเฉพาะกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี ได้แก่ กัมพูชา ลาว เมียนมาหรือพม่า และเวียดนามโดยเริ่มจากกัมพูชาซึ่งเป็นประเทศที่มีศักยภาพสูง เนื่องจากมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และกำลังมีการพัฒนาเส้นทางคมนาคมทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ ที่สำคัญมีความต้องการบริโภคสินค้าและบริการเกือบทุกประเภทในปริมาณสูง เพราะไม่สามารถผลิตได้เองหรือผลิตได้น้อย โดยเมืองที่มีศักยภาพการค้าของ เอส เอ็ม อี ไทยได้แก่ กรุงพนมเปญ เสียมเรียบ และพระตะบองสินค้าไทยที่มีโอกาสทางการตลาดได้แก่ สินค้าอุปโภคบริโภค บริการท่องเที่ยวและธุรกิจต่อเนื่อง สินค้าเกษตรและเครื่องจักรกลการเกษตร ซึ่งต้องวางตำแหน่งเป็นสินค้าคุณภาพสูง ที่มีราคาต่ำกว่าสินค้าจากเกาหลีใต้ สำหรับช่องทางการเข้าสู่ตลาดกัมพูชา สามารถผ่านตัวแทนจำหน่ายหรือผู้นำเข้าสินค้า รวมถึงการค้าขายผ่านตลาดการค้าชายแดนส่งเสริม เอส เอ็ม อี ไทยสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนโดย สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว การเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี นับเป็นโอกาสและความท้าทายของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทย ในการขยายการค้าการลงทุน โดยเฉพาะกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี สำหรับครั้งนี้คือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งแม้จะเป็นประเทศเล็กที่มีประชากรเพียง หก ล้านคนแต่ก็มีบทบาทเป็นแบตเตอรี่ของเอเชีย ที่สำคัญมีสังคม วัฒนธรรมใกล้เคียงกับไทยมากที่สุด โดยเมืองที่มีศักยภาพการค้าของ เอส เอ็ม อี ไทยได้แก่ นครหลวงเวียงจันทร์ หลวงพระบาง และจำปาสัก สินค้าที่มีโอกาสในการสร้างรายได้และขยายโอกาสได้ดีที่สุด คือสินค้าอุปโภคบริโภคเช่น สินค้าเพื่อสุขภาพ ความงาม สินค้าทำความสะอาดผ้า สินค้าเกษตรและเครื่องจักรกลการเกษตร วัสดุและอุปกรณ์ก่อสร้าง ยานยนต์และชิ้นส่วนอะไหล่ โดยต้องวางตำแหน่งเป็นสินค้าคุณภาพสูง ราคาปานกลางถึงสูง สำหรับช่องทางการเข้าสู่ตลาด ส่วนใหญ่จะผ่านบริษัทเทรดดิ้งที่อยู่ในลาว หรือผ่านร้านค้าตัวแทนจำหน่าย หรือการร่วมลงทุนกับนักธุรกิจในลาวก็สามารถทำได้เช่นกัน ส่งเสริม เอส เอ็ม อี ไทยสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนโดย สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว การเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC นับเป็นโอกาสและความท้าทายของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทย ในการขยายการค้าการลงทุน โดยเฉพาะกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี และครั้งนี้คือสหภาพเมียนมาหรือพม่า ซึ่งเป็นประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติ มีประชากรมาก แต่ไม่สามารถผลิตปัจจัยสี่ได้เพียงพอ ที่สำคัญชาวพม่านิยมบริโภคสินค้าไทย ที่เขาเชื่อมั่นว่าเป็นสินค้าดีและมีคุณภาพ โดยเมืองที่มีศักยภาพทางการค้าสำหรับ เอส เอ็ม อี ไทยก็คือย่างกุ้ง มันทะเล และเมียวดี สินค้าที่มีโอกาสทางการตลาดส่วนใหญ่เป็นกลุ่มอุปโภคบริโภค กลุ่มวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้าง กลุ่มยานยนต์และชิ้นส่วนอะไหล่ กลุ่มสินค้าเกษตรและเครื่องจักรกลการเกษตร กลุ่มสินค้าด้านบริการสุขภาพ แต่ในเบื้องต้น ธุรกิจที่ง่ายสำหรับการเข้าสู่ตลาดพม่าก็คือ การทำธุรกิจประเภทซื้อมาขายไป โดยทำการค้าขายสินค้ากับตัวแทนธุรกิจชาวพม่า ส่งเสริม เอส เอ็ม อี ไทยสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนโดย สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว การเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC นับเป็นโอกาสและความท้าทายของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทย ในการขยายการค้าการลงทุน โดยเฉพาะกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี และครั้งนี้ก็คือเวียดนาม ซึ่งเป็นทั้งแหล่งผลิตและเป็นตลาดที่สำคัญในภูมิภาคนี้ ที่สำคัญก็คือ คนเวียดนามมีความรู้สึกที่ดีต่อสินค้าไทย ได้แก่ อุปกรณ์ชิ้นส่วนและอุปกรณ์ตกแต่งรถจักรยานยนต์ ธุรกิจดูแลรักษารถจักรยานยนต์ ธุรกิจก่อสร้าง ทั้งที่อยู่อาศัยและสาธารณูปโภค สินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันและเครื่องสำอาง โดยต้องสร้างภาพลักษณ์เป็นสินค้าคุณภาพที่มุ่งลูกค้าระดับกลางถึงบน โดยเมืองที่มีศักยภาพทางการค้าได้แก่ นครโฮจิมินห์ นครไฮฟอง และนครเกินเถอ ส่วนการเข้าตลาดนั้น เอส เอ็ม อี ไทยควรเริ่มต้นด้วยวิธีการส่งสินค้าเข้าไปจำหน่ายโดยผ่านตัวแทนจำหน่ายที่มีใบอนุญาตเท่านั้น ส่วนของธุรกิจบริการสามารถเข้าตลาดด้วยการร่วมทุนกับบริษัทท้องถิ่น และธุรกิจก่อสร้างควรทำลักษณะเป็นผู้รับเหมาช่วงจะดีที่สุด ส่งเสริม เอส เอ็ม อี ไทยสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนโดย สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว